สวัสดีค่ะเด็กๆ ฮัลโหล ฮัลโหล ครูแหม่มจะมาชวนเด็กๆเป่าลูกโป่งมาเป่าด้วยกันนะคะ เปิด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 เลยเปิดหมุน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 ออกมาแล้ว1 2 3วู้1 2 3วู้ เป่าไหมคะ เป่านะเป่านะเป่าช่วยกันเป่าช่วยครูนะคะเป่าด้วยกันนะ1 2 3อุ้ยเยอะจังเลยเป่าช่วยกันนะคะเป่านะเป่านะ1 2 3ว้าว มาค่ะเด็กๆเป่าอีกไหม เป่าไหมคะเป่าเป่าอีกเป่าเป่าอีกมาค่ะมาเป่าช่วยกันนะเป่าช่วยกันนะคะทำแก้มอ้วนๆนะคะแล้วก็เอาลมออกมาเยอะๆเลย1 2 3ปึ๊บ หอม1 2 3เป่าอีกไหมคะเป่าอีกไหมคะเป่าเป่าอีกเป่าอีกนะคะเป่าอีกนะ1 2 3เป่าช่วยกันนะเป่าช่วยกัน มาเลยเรามาเป่าช่วยกัน1 2 3อู้เยอะแยะเลยเป่าช่วยกัน1 2 3เป่าด้วยกันนะคะเป่านะเป่าด้วยกันนะ1 2 3เอาอีกไหมเอาอีกไหมคะ เป่าอีกไหมคะเป่าเป่าอีก เป่า เป่าอีกนะ เป่าอีกเป่าอีก1 2 3เป่าอีกไหมคะเป่าช่วยกันนะเป่าช่วยกันเป่าเป่าอีกเป่าอีกเป่าช่วยกันนะเป่าด้วยกันนะเป่าช่วยครูนะ1 2 3 1 2 3 ทำแก้มอ้วนสิ1 2 3ทำแก้มอ้วนอีก1 2 3ไหนลองเป่าสิคะ1 2 3เป่าแรงๆเลยนะคะ1เป่าช่วยกันนะเป่าช่วยครูนะคะเป่าด้วยกัน1 2 3เป่า เป่าอีกไหมเป่าอีกนะเป่าอีกเป่าเป่าอีก1 2 3เป่าเยอะๆเลยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะปิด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  บ๊ายบาย บ๊ายบายหรือยังบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไปก่อนละ สวัสดี บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ